พ่อครับ ผมเองไมเคิล ผมทำได้แล้ว ผมเจอมันแล้ว ทุกอย่างที่พ่อบอกผมมา มันอยู่ที่นั่นหมดเลย แต่พวกมันจำผมไม่ได้ในตอนแรก พวกมันคิดว่าผมคือพ่อ และผมเจอเธอแล้ว ผมพาเธอกลับมาด้วยละเหมือนที่พ่อบอกให้ผมทำไง เธอเป็นอิสระแล้ว แต่มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับผม ผมควรจะตายไปแล้ว แต่ก็ไม่ ผมยังคงหลบซ่อนอยู่ในเงามืด ยังมีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องทำมันให้ได้ก่อนในตอนนี้ ผมจะตามหาพ่อ ผมจะตามหาพ่อ